พาลูกเที่ยวทั่วไทยไปกับถุงสุ่มจิ๊กซอว์ของ
พาลูกเที่ยวทั่วไทยไปกับถุงสุ่มจิ๊กซอว์ของ Dodolove
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห คุณแม่แต่งชุดไทยสวยขนาดนี้
เต็มยศต้องไทยเท่านั้น
วันนี้นะครับเราสองคนใส่ชุดไทยกันมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับไปร่วมสนุกกับกิจกรรมนะครับดูดูเลิฟกระตุ้นเศรษฐกิจไทยนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนร่วมกิจกรรมกันนะครับกับช้างน้อยดูดู
ครับผม
ชวนผู้ปกครอง ชวนลูกๆมาแต่งเป็นชุดไทยประจำภาค
พักไหนก็ได้
ภาคไหนก็ได้แล้วก็มาร่วมกันต่อจิ๊กซอว์นะครับในถุงสุ่มดูดูเลิฟนะครับมีที่เที่ยวทั้ง
ค่ะ
77 จังหวัดเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ซื้อผ้าอ้อมรุ่นใหม่ของ Dodolove นะคะ เป็นรุ่น Premium Air Pro Ultra Dry นะคะ และในนั้นเนี่ยจะมีถุงสุ่มจิ๊กซอว์สามารถร่วมสนุกต่อกันได้เลยค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะครับดูดูเลิฟนะครับยังเล่นใหญ่นะ แจกตั๋วเครื่องบินเที่ยวทั่วไทย ยังมีของรางวัลพิเศษอย่างอื่นอีกนะครับสำหรับกติกาแล้วก็เงื่อนไขนะครับ สามารถไปดูได้นะครับ จะอยู่ในการ์ดอยู่ในถุงสุ่มในกล่องของดูดูเลิฟนั่นเองครับ
คุณพ่อไปรับลูกมาชวนไปเที่ยวกัน
โอเค เดี๋ยวไปหาวีเจก่อนนะ
ดูดูยับ